วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สวัสดีครับเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่า วันนี้ครูงาจะพาเรามาเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมและประเพณีไทยที่อยู่ในท้องถิ่นของเรานะครับ บทที่หนึ่งเรื่องท้องถิ่นของเรา คำว่าประเพณีหมายถึงสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียมหรือจารีตนิยม ซึ่งแต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นนั้นจะถือปฏิบัติแตกต่างกันออกไป โดยขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างและสังคมด้วยครับ ต่อไปคำว่าวัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ทำให้เจริญงอกงามแก่หมู่คณะเป็นแบบแผนหรือวิถีชีวิตของสังคมที่มีมาเป็นเวลายาวนานมีการปรับปรุงและสืบทอดให้เหมาะสมกับยุคสมัยได้แก่ภาษา การแต่งกาย การทำความเคารพ ความคิดและความเชื่อ การตักบาตรเทโวเป็นการทำบุญตักบาตรวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกในวันมหาปวารณานั่นก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา ประเพณีทอดกฐินคือการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์ ซึ่งมีจำนวนอย่างน้อยห้ารูปโดยไม่ได้เจาะจงว่าจะถวายภิกษุรูปในรูปหนึ่ง การทอดกฐินมีกำหนดระยะเวลาตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงกลางเดือนสิบสอง มีกำหนดหนึ่งเดือนภายหลังจากออกพรรษา แล้วจะทอดก่อนหรือภายหลังที่กำหนดนี้ไม่ได้ ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีสำคัญของทางภาคอีสานสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทำในเดือนหกช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเป็นฤดูการทำนาจะมีการจุดบั้งไฟ เพื่อบูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ประเพณีสารทเดือนสิบจัดทำขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ตรงกับสิ้นเดือนสิบหรือแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบซึ่งเป็นช่วงที่พืชพันธุ์ธัญญาหารออกดอกออกผลในภาคอีสานเรียกว่าบุญข้าวสาก ประเพณีของเจดีย์ทราย ผูกโยงกับคติความเชื่อเรื่องเวรกรรมในพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่าการก่อเจดีย์ทรายจะได้อานิสงส์มาก ไม่ตกนรกหลายร้อยชาติถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะล้อมด้วยยศถาบรรดาศักดิ์มีบริวารและเกียรติยศชื่อเสียง ประเพณีการสรงน้ำพระ เชื่อว่าส่งผลให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ มีจิตใจสดชื่นผ่องใสปราศจากความมัวหมอง ทำให้ร่มเย็นเป็นสุขนับเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ประเพณีแห่เทียนพรรษา จะจัดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาเริ่ม ต้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี จุดมุ่งหมายของประเพณีคือการถวายเทียนให้แก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเป็นแสงสว่าง ในการปฏิบัติธรรมระหว่างการจำพรรษาสามเดือน เอาละครับเด็กๆ หลังจากที่ครูงาได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีไทยไปแล้ว สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ